ช่วงฤดูกาลของดอกไม้สีชมพูที่เชียงใหม่ของเรามีหลายที่เลยค่ะ และวันนี้ปั๊มจะพาทุกคนไปที่สะพานซากุระขุนวางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่มีดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย ให้ทุกคนได้มาเก็บภาพความสวยงามกัน พร้อมแล้วไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน
วันนี้นะคะปั๊มออกเดินทางไปที่ขุนวางค่ะ ที่อยู่บนเส้นดอยอินทนนท์นะคะ จริงๆมันไปได้หลายเส้นค่ะ แต่ว่าปั๊มจะเลือกไปเส้นดอยอินทนนท์อีกแล้ว <laughs> ปั๊มออกจากบ้านนะคะ ประมาณ 11 โมงค่ะ น่าจะไปถึงข้างบนประมาณบ่ายโมงนะคะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงค่ะ วันนี้เอารถกระบะมา เพราะว่า รถตู้น่าจะขับยากนะคะ รถเก๋งก็ไม่น่าไหว ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็เหนื่อยอีกก็เลยพักก่อน
เส้นทางไปได้หลายเส้นนะคะปั๊มเลือกไปหมายเลข1ผ่านอำเภอป่าซางอำเภอดอยหล่อจอมทองแล้วก็ขึ้นดอยอินทนนท์ค่ะ แต่จริงๆมาจากทางอำเภอแม่วางก็ได้เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะไปสะพานซากุระขุนวางค่ะ
พอเห็นปั๊มปตท.ตรงนี้ค่ะ ก็คือเตรียมตัวเลี้ยวขวาตรงสี่แยกได้เลย ถนนเส้นหมายเลข 1009 นะคะ จากตรงนี้ไปนะคะก็ประมาณ 42 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เลี้ยวขวาขึ้นตามป้ายดอยอินทนนท์เลยค่ะ ตรงไปจะไปน้ำตกแม่กลางนะคะ
เส้นนี้นะคะ ถ้าเราจะไปอำเภอแม่แจ่มหรือเราจะไปอำเภอแม่วางนะคะ รวมถึงวันนี้ด้วยที่เราไปที่ขุนวางเนี่ย ก็ไม่ต้องจ่ายชำระค่าเข้าอุทยานค่ะ เพราะว่าเราไม่ไปถึงจุดนั้นนะคะ
ใครที่ไม่มั่นใจขับขึ้นเส้นนี้นะคะ เมื่อกี้ปามเห็นข้างทางอ่ะมีแบบเช่ารถแดงเหมาลำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมารถไปเลยอย่างเงี้ย ก็มันทำให้รู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ จะมีธงแดงสัญลักษณ์นะคะ ที่คอยบอกโค้งอันตรายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย พี่ใหญ่กำลังขึ้น มีหมู่บ้านแม่กลางหลวงค่ะ ก็จะมีนะขั้นบันไดนะคะ ใครไม่อยากไปไกลถึงป่าบงเปียงที่นี่ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบกว้างใหญ่เท่ากับป่าบงเปียง เราจะถึงทางแยกเนี่ยค่ะ ถ้าตรงไปนะคะ เราจะขึ้นไปที่ ดอยอินทนนท์เลี้ยวขวาเราจะไปบ้านขุนวางค่ะ ซึ่งเราจะไปทางบ้านขุนวางนะคะ วันนี้จะเห็นดอกพญาเสือโคร่งตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็จะยาวไป ในเส้นทางนี้เยอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปามจะแวะซื้อวัตถุดิบอะค่ะ มันจะมีร้านค้านะคะ ที่ขายพวกวัตถุดิบให้เราไปกินที่แคมป์ไปทำกินที่แคมป์ได้อะค่ะ ร้านเขาจะอยู่ซ้ายมือ นี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้
วันที่ 21 มกราคม 2569 คืนนี้ 2 กิจกรรม
ร้านนี้แหละ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านขุนกลางเลยค่ะ ก็คืออย่างที่ปามบอกนะคลิปก่อนอะ หลายปีที่แล้วอะปามมาซื้อวัตถุดิบที่นี่ มันจะมีหมูมีอะไรทุกอย่างนะคะ มีผักมีอะไรเราแบบ ไม่ต้องเตรียมจากข้างล่างมาก็ได้ค่ะ มีครบเยอะจริง ๆ ค่ะ อ่ะวันนี้ก็หมูจุ่มนะคะ ที่นี่คือความน่ารักอะนะคะ ของเจ้าของร้านคืออย่างเงี้ยเขาแบ่งนะแบ่งขายเขาไม่ได้แบบให้เราต้องยกซื้อทั้งแพ็คไงคะซึ่งมันกินไม่หมดอยู่แล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเราแบ่งนะคะ เมื่อกี้เอาผักบุ้ง5 บาท เอาลูกชิ้นสัก เท่าไหร่เดี๋ยวดูปริมาณก่อน แต่แบ่งขายหมูนะคะ ก็จะมีแบบถ้าเป็น3ชั้นมันจะเป็นสำเร็จเลยนะ แต่ว่าพอดีปั๊มจะเอาไปทำหมูจุ่มนะคะ ก็เลยสั่ง คุณน้าเขาเอา50 บาทเป็นหมูเนื้อแดงนี่แหละค่ะ ทุกคนคะ <laughs> ปั๊มตกใจ <laughs> อันนี้20 บาทคือมันเยอะมากนะคะ เนี่ยแหละปั๊มแนะนำไม่ว่าจะคลิปปีก่อนปีก่อนก็หรือว่าปีนี้ปั๊มก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยมาซื้อที่นี่จริงๆค่ะปั๊มว่าของถูกอันนี้คือผักบุ้ง5 บาท โอ้โห โอ้โหเหลือแน่วันนี้ ผลไม้ก็ถูกมากค่ะ ผลไม้ก็ถุงละ10 บาทนะคะ เรารู้สึกดีมากกับการแบบกินอิ่มหนำสำราญด้านบนนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เรียบร้อยค่ะ ของถูกและดี มีอยู่จริงนะคะ มาที่นี่นี่5 บาทน้ำแข็ง แล้วก็วัตถุดิบค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางค่ะ ตรงนี้จะมีลานกางเต็นท์ของอุทยานนะคะ แล้วก็มีลานกางเต็นท์เอกชนเยอะมากเลยค่ะ แต่ของปาล์มจะขับไป อีก10 กว่าโลนะคะ น้ำตกสิริภูมินะคะ ตรงเนี้ย ด้านขวาตรงนี้จะเป็นช่วยย่าค่ะ เป็นลานกางเต็นท์ดอยช่วยย่า ถนนจะเป็น2เลนที่แคบ พอประมาณนะคะ ก็คือรถ2คันสวนกันประมาณนี้ค่ะ ชันไหมนะคะ ก็มีบางจุดที่มีความชันนะคะ แต่ก็ยังมากันได้ค่ะผมว่ารถเล็กก็มาได้สบายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ บนนี้คือชื่อเตย่านะคะ แต่ของเราจะลงไปข้างล่าง สะพานซากุระขุนวางจะอยู่ตรง ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ค่ะเราจะได้มุมนี้นะคะ คือถ้าอยากได้มุมดีๆใกล้สะพานหรือว่าเดินใกล้ๆอ่ะปั๊มแนะนำว่ามาเช้าๆ
ค่ากางเต็นท์ที่นี่นะคะ คนละ 150 บาทค่ะ ไม่มีไฟฟ้านะคะ แต่ว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่น อาบน้ำอุ่นกันได้ในอากาศหนาวๆค่ะ มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกเครือข่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาในช่วงกลางวันถึงช่วงเย็น คนก็จะเยอะแบบนี้ค่ะ เราก็จะถ่ายติดคนนั้นคนนี้นะคะ หรือว่าบรรยากาศอาจจะยังไม่ค่อยส่วนตัว แต่หลังจากช่วงเย็นนะคะ ประมาณ 5 โมงเป็นต้นไป คนจะเริ่มน้อยลงและพื้นที่ก็จะแบบฟรีสไตล์อิสระให้เราได้ถ่ายภาพสวยๆกันมากขึ้น ก็ถือว่าหลังจากช่วงที่ไม่มีคนแล้วเนี่ยเงียบสงบแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ให้เราได้พักผ่อนส่วนตัวค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวขายนะคะ แล้วก็มีพวกผักนะคะ บัวหิมะ นี่ค่ะมะเขือ เปปิโน เมลอน ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ เพิ่งเคยเห็นแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
ในตอนที่ไปวันที่ 21 มกราคม ปี 68 นะคะ ตัวดอกพญาเสือโคร่งก็บาน 100% แล้วค่ะ ที่นี่จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ให้สามารถเก็บภาพแล้วก็ถ่ายภาพกันได้ แล้วก็จะเป็นความชมพูแบบนี้เต็มพื้นที่เลยค่ะ หลังพระอาทิตย์ตกคืออากาศเย็นเลยทันทีนะคะ แล้วก็วันนี้ปั๊มลืมเอาเชือกเต็นท์มาค่ะ ที่จะใช้กางทาร์ปของตัวเต็นท์นะคะ ก็เลยไปขอคุณลุงเป็นเชือกฟางสีฟ้าเอามาใช้งานชั่วคราวไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยน้ำค้างจะค่อนข้างแรง แล้วมีโอกาสไม่สบายได้เลยค่ะ เพราะว่าแค่ตอนนี้ก็คือหัวเย็นหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย <laughs> เชือกเต็นท์สวยงามมาก สีฟ้าไม่ได้เข้ากันใดๆนะคะ ห้องอาบน้ำจะมี2ห้องนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นห้องน้ำจะเหลือ4ห้องค่ะ ตอนแรกนึกว่ามีห้องเดียวมี2ห้องนะ ในตอนกลางคืนอากาศประมาณ 10 กว่าองศาเท่านั้นค่ะ มันต้องใส่ทุกอย่าง 2 ชั้นทั้งกางเกงนะคะ ผ้าห่ม หมวก ถุงมือค่ะ ไม่งั้นเอาไม่อยู่จริงๆ มันหนาวแบบหนาวแข็งกระด้างเลยนะคะ และปิดที่อุณหภูมิในตอนเช้า 9 องศาค่ะ
อ่ะลองอยากให้เธอลองเที่ยวคนเดียวก็สุขใจ ความสุขอยู่ที่ตัวเรามองทะเลฟ้ากว้างไกล เดินชายหาดยิ้มให้ใจ ลมเย็นคลื่นเบาๆ แค่นี้ก็พอก็สุขใจ อ่ะลองออกไปลอง ลอง ออกไปลอง ออกไปลอง ออกไปดู อ่ะลองออกไปดูเธอจะรู้จะเข้าใจ โลกนี้งดงามเหมือนฝัน อ่ะลอง ออกไปลองใจเธอจะพบแสงมองภัย อ่ะลองออกไปลองใจเธอจะพบแสงมองภัย
ในทุกๆปีค่ะปำอยากไปเก็บภาพความสวยความชมพูของดอกพญาเสือโคร่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีโอกาสที่จะเก็บสถานที่สวยๆลานกางเต็นท์นะคะ ที่เป็นบรรยากาศสีชมพูแบบนี้มาฝากกันค่ะ ในปีหน้านะคะ หรือว่าใน EP หน้าเนี่ยจะเป็นที่ไหนยังไงก็อยากให้ทุกคนลองติดตาม แต่ว่าปำอยากจะเปิดสถานที่ใหม่ๆ ให้ทุกคนได้รู้กับลานกางเต็นท์นะคะ ที่สวยงามแบบนี้บรรยากาศดีๆ แล้วก็มีความประทับใจให้ทุกคนได้เจอกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับทั้งทางช่องและทางเพจของ Along ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ ฝากติดตามกันไว้ด้วย การเที่ยวคนเดียวไม่ได้เหงาอย่างที่คิด อาจจะมีอะไรให้สนุกและให้เราได้จดจำมากกว่าค่ะ